สวัสดีครับนี่เราก็มาอยู่ที่ เดอะชานะครับเนาะ ม่อนเดอะชานะครับเนาะ บูเดอชานะครับ <coughs> บูเดอชานะครับเนาะนี่แล้วก็ มาดูทะเลหมอกเนาะ นี่มาดูทะเลหมอกนะครับนะเห็นไหม ไม่เห็นนะมีแต่หมอกนะครับเพราะว่า พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะครับเนาะ มา ไม่ทันนะครับก็ดูใน อันนี้ไปก่อนดู หมอกนะนี่เราอยู่ที่แม่ฮ่องสอน นะครับ อยู่ที่แม่ฮ่องสอน อยู่กับใคร อยู่ creator มาหนึ่ง creator ทำ ธรรมชาติให้ดูก่อนนะครับว่า เป็นแบบไหนไหนนะครับ ดูว่าเป็นแบบไหนเนาะ นะครับ ตอนนี้เราก็เดินลงมาดู สายหมอกเนาะเดี๋ยวจะย้อนแสง กันเพราะว่าพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วเนาะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วเราก็ มาดูได้นะครับ ว่า โอ้โหนะครับ เดินไหมอย่างนี้ เราก็จะมาเดินป่ากันนะครับ อากาศไม่ค่อย ไม่เย็น เท่าไหร่นะครับ ก็ พอดีนะครับยี่สิบ องศาประมาณ ประมาณยี่สิบองศานะครับ ก็ให้ดูเป็น ภาพเป็นบรรยากาศนะ ครับว่า อันนี้เราเดินเข้าป่าจริงๆนะครับ เดินเข้าป่านะครับ อืมครับเนาะ นี่ครับเพื่อนๆ ครับ เดินเข้าป่ากันนะ ไม่เอ่ยนะ อยู่ใน บนบนเขานะครับนะ อยู่บนเขานะ อยู่บนเขาเลย กับตรงนี้ นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูว่าเรา เข้ามาป่า ชมป่าที่ทะเลหมอก แต่ว่าไม่เห็นทะเลหมอกมีแต่หมอกนะครับข้างบน ตอนนี้เราอยู่ที่แม่ฮ่องสอนนะครับเรานะ นี่แล้วก็ อยู่บนบนเขานะครับนะ อะไรสักอย่างหนึ่งนะจำไม่ได้ นะ อะไร เดอชาเดอชานี่นะครับเนาะ นี่ครับ ธรรมชาติในป่าเนาะ บนเขานะครับนะน่าจะสูงที่สุด ยังไม่สูงนะนี่เราอยู่ที่แม่ฮ่องสอนนะครับเนาะ ให้ชมธรรมชาตินะ ชมธรรมชาติกันก่อนนะ เป็นแบบไหน กึมๆนะโอเคนะครับนี้ก็เดี๋ยวก็เหมือนที่เดิมนะครับนะที่ เดิมๆนะเดี๋ยวเราก็จะ ไปต่อนะครับวันนี้ก็ให้ชม หมอกนะไม่ได้มีทะเลหมอก เพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะเดี๋ยวเจอที่สวยๆเราก็จะ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับนะ สวัสดีนะครับสวัสดีครับผม